ต่อไปก็จะเป็นการบันทึกรายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ ได้รับใบวางบิลเลขที่ หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ จากบริษัทจอเจริญชัยจำกัด สำหรับเอกสารมีดังนี้ ใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 หนึ่ง เลขที่อ้างอิง เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ใบส่งของใบกำกับภาษี เล่มที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลขที่ ศูนย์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 สอง เลขที่อ้างอิง แปดสามสี่หนึ่ง นะคะ เราจะเข้าที่ระบบเจ้าหนี้และวิเคราะห์หนี้ กด Workflow เลือกใบรับวางบิลนะคะ สาขาสำนักงานใหญ่ เล่มเอกสารที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ใบวางบิล กดโอเคนะคะ กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่เราจะไม่ใส่นะคะ เราจะมาใส่เลขที่อ้างอิง หนึ่งหนึ่งหกศูนย์ เลขที่วันที่นะคะ สิบเก้าศูนย์หนึ่งห้าแปด ผู้ขายใส่จุดแล้ว Enter บริษัทจอเจริญชัยจำกัดนะคะ มาที่รายการ Invoice เลขที่อ้างอิง เราใส่จุดแล้ว Enter เราจะเลือกสองรายการเลยนะคะ กดเลือก กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ เราจะไม่พิมพ์ กด Escape ออก Yes กด Escape ออก Cancel ก็จะเป็นอันการเสร็จบันทึกรายการค้าวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ